40
ไม่
ไม่มีตังค์ทอนอีก <laughs>
微信扫你们可以吗？微信可以扫吗？
คนละทัวร์กัน
เราจะขึ้นรถไป หิมะ ภูเขา ไปเนิน
จะเห็นอะไรไหมเนี่ยข้างบน
后面的往前走，每个车道都可以。
โอ้ ไป แน่นเอียดเลย มันแน่นเอียดเลยอะ แน่นเอียดเลยจะไม่มีที่นั่งอะ
มีที่นั่งมั้ง
มาเฮียมีอยู่สองที่ มามีอีกที่นึง
ยังไม่เต็มโอเค
哎呀
画的比我这个还要小。
然后后面呢，往石头里面站，大巴车。
有些朋友不爱拍照的，没办法，大团队玩好了。
หาที่หลบควันบุหรี่ในตรงนี้ก่อน
ไม่ไหว
997要上上，等会儿也还有了啊。
ก่อนเมื่อก่อนตัวเองก็สูบนะ
ก็เลิกได้
ตอนนี้บอกเป็นบุหรี่
เชิญครับ เชิญครับ
ใกล้
ใกล้กิตติมศักดิ์
โอ้ยเย็น
มันจะขึ้นมาได้มันเป็นลม กระไดเยอะแยะ
เก่งมากค่ะทุกคนเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
เก่งสุด
ดูยิ่งเก่งอย่างนี้ก็เก่ง เฮ้ยเฮีย ยังไม่ได้ฉีดเลยฉีดหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้ฉีด เฮียหน่อยนึง มาน่ะถ่ายรูปคู่
ไม่
ถ่ายรูปคู่เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ใช่ไม่เป็นไร นี่ไง เฮียไม่เข้าใจเลย
ถ่าย
ไม่ยอมเลยได้
นี่ไงถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายอย่างงี้ใช่ไหม
สวย
ถ่ายอย่างงี้นะเดี๋ยว
ถ่ายแล้วมันจะได้ถ่าย
ถ่ายอย่างงี้เดี๋ยวถ่ายให้ก่อน
ถ่าย
sample อ่ะ อ้าวยิ้มหน่อย
สวยแน่คนที่ถ่าย
โอเค
ถ่ายคู่ก่อนแล้วเดี๋ยวมาถ่าย
พี่รักก็การันตี
อย่างนี้นะ
สวยสวย
อย่าขึ้นไปก่อน
เนี่ยผมอยากโน่นข้างบนด้วยไงหนึ่งสอง เอาถ่ายนู่นนี่บ้างกันนะถ่ายคู่กันเอาอย่างงี้ไหมเอาตั้งไหม
ไม่กว้างมัน
เนี่ยไม่เห็นกระเช้านะเนี่ย
เห็นกระเช้าด้วย
เห็นกระเช้าด้วยนะเนี่ยอ้าวเนี่ยดู
โอเค โอเค
นี่ได้นะได้นะ
ได้
ไม่ได้มันใช้ก่อนเลย
ใครเมาอากาศบางเบาเติมออกซิเจนตัวเองเลยนะ 下了电瓶车的地方也有。
หัวหน้าทัวร์หัวหน้าทัวร์ไปไหน
ครับ
โอเคถ่ายรูปเสร็จก็เตรียมตัวแล้วก็ไปเข้าแถว
ถ่ายรูปหมู่ครับถ่ายรูปหมู่ครับ The best ครับ
ทำมือทำมือทำมือเร็ว
The best ครับ The best ครับ
รวมพลรวมพลเดี๋ยวเราจะพาเดินแล้วนะ
รวมพลรวมพลถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่
ตอนนี้คณะเราจะใหญ่มากเพราะว่าไม่รู้ใครต่อใครเราเอาหมดเลย 1 2 3นะ เขานับค่ะพ่อ
โอเคพอดีเลย ยากอยู่
เขานับจำนวนค่ะ
อยากนั่งข้างหน้า
คนหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งท้ายไหมอ่ะป่ะ เอาออกซิม
ไม่ต้องถ่ายหลายกล้อง
ฮะ เดี๋ยวนั่งท้ายคู่กันนั่งคู่กันดีกว่าเนาะ นั่งท้ายดีกว่าเนาะ ฮะดีไหม
เดี๋ยวแบตหมดนะ
มีแบบใส่มาแล้วเนี่ย มาแล้ว ข้างหลังใช่ไหมตัวเราข้างหลังใช่ไหม
นำข้างหน้า
ไม่มีใครบังฮะ
นำข้างหน้า มาแล้วรถอุทยานเรามาแล้ว ตอนนี้เราก็มูฟเอง ไป
หน้าสุดเลยป่ะ
อ้าวเฮียจะนั่งข้างหน้า เฮียก็ปิดท้ายดิ เราขึ้นก่อนแล้วก็มาต้องมา
นั่งเร็วนั่งเร็ว อ้าวนั่งนี่ถ่ายไม่ได้เลย ถ่ายไงเรามองไม่เห็น
แก้วไม่ได้ขับใช่ไหม
ฮะแก้วไม่ได้ขับ แก้วขับพี่จะไม่นั่ง
แก้ว
จ้า อะไรนะ
คอยเล็งอยู่อะ
ระวังไม้เซลฟี่นะคะ
จ้าจ้า
ระวังรถสวน
เขาถามอะไรอะเฮียไม่รู้เรื่องเฮียไปอยู่ข้างท้าย สวย
โอเคทุกท่าน
ไม่เห็นอะไรเลย
ไปทัวร์ครับ ก็เดี๋ยวจะขอลงกันตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวรัดหมายเวลาเดี๋ยวก็จะปล่อยให้อิสระ ไปชมวิวถ่ายรูปนะคะ
ฟ้าปิด
มีเขาแบงค์อะไรไม่เห็น
ลืมไปโทรบอกให้เปิด ไม่ได้โทรล่วงหน้าให้ฟ้าเปิด หยุนซันหญิง นัดหมายก่อนค่ะ
พี่จีนเนี่ย ถ้าสมมติถ้าฟ้าเปิดใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะเห็นเขาล้วนๆเลยนะครับ
เขา
ส่วน ข้างหลังภูเขาหิมะนี่ก็คือ ช่องแคบเสือกระจน ช่องแคบเสือกระจนมันก็คืออยู่ข้างหลังภูเขาตรงนี้เอง
วันนี้เราต้องมโนเอาใช่ไหม เข้าใจมโน
ตอนนี้จะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นจะแนะนำคือตอนนี้นะฮะทุกท่านผมจะให้เวลาไม่เยอะเพราะว่าทุ่งหญ้าก็คืออย่างเนี้ยที่เดินในตรงนี้กับเดินวนรอบเนี่ยมันก็เหมือนกันแนะนำทุกท่านเอาเวลาไปใช้ที่ทะเลสาบดีกว่าไหม
ไม่เห็นมีอะไร
ใช่
ไปฉี่ก่อนนะ
ทะเลสาบที่เมื่อกี้เราทางที่ผ่านใช่ไหมฮะ9:15แล้วกัน ครึ่งชั่วโมงกว่า
ตอนนี้8:40ค่ะตอนนี้8:40นัดหมาย9:15เราพร้อมกันตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำซ้ายมือด้านโน้นค่ะ
สวยงามนะครับคุณย่าเห็นสวย
ว้าว มโนล้วน
ไปดูสักหน่อยว่ามันตระการตาขนาดไหน มีหมอกเต็มฟ้านะครับไม่เห็น ยอดเขาภูเขามังกรหยกเลย
มาทางนี้ดีกว่า มันขึ้นไปได้ไหม ไปเดินไปทางนี้ดีกว่า
โอ้ไม่น่าซื้อเลยว่ะ <laughs> ออกซิเจน เนาะ
จะเอาครอบที่ครอบ
ใช้ให้หมดมา
ไปเราไปเล่นตรงนู้น
ใช้หมดก่อนกระป๋องหนึ่ง
เดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้ก่อน
ให้หมดไปเลย
มา แต่ตอนนี้โดบออกซิเจน
快点集合啊！婷姐，你去哪里？婷姐，
ใช้ตั้งแต่เมื่อวานนี้2 วันแล้วเนาะ ยังไม่หมดเลย ตัวเนี้ยซื้อกับไกด์แต่ทำตัวนี้หาย เลยต้องซื้อกับคนที่มาขายตามข้างทางอีกที
อีกเสียไป150 บาท
<laughs> เพื่อใช้ตัวนี้
เป็นไฮไลท์นะครับ ทุ่งหญ้าหยุนซันผิง แต่ว่า ไม่มองไม่เห็นยอดเขา
ทางด้านหลังนี่คือภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ
มองไม่เห็นเลย
เราไม่สามารถจับภาพให้ชมได้ต้องใช้มโนเอานะคะ โดยปกติแล้วก็จะมีดอกไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลย
ไม่มีทุ่งหญ้าไม่มีทุ่งหญ้าก็เป็นหญ้าอย่าง
ดอกไม้สีแดง
ร่วงนะเว้ย อันนี้อันใหม่เลยเหรอ
อันที่วันนั้นแหละเหมือนเฮียหมุนให้แล้วมันเข้าล็อกเข้าเลย
หนึ่งสอง
เฮียมายืนที่นี่นะ จะได้อยู่ในกล้องด้วย
หนึ่งสอง ทำงานเนี่ย
ขึ้นตัว เต็มเหรอ อย่างนี้เต็ม
ขยายมาแล้ว
สวย มาเดี๋ยวน้องถ่ายให้เฮีย ถ่ายให้สองคนให้หมอออมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ก่อน มายืนเลย
เดี๋ยวหนูระวังกล้องนะหนูเข้ากล้องด้วยนะ เข้ากล้องเดี๋ยวหนูมายืนตรงนี้
อ๋อก็จะให้เข้ากล้องด้วย
โอ้โห action โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
มาถ่ายให้มั่งมา
<laughs>
โอเค
ด้วยนะ
เออ
มาทางนี้
เอาไกซื้อ เอาไล่ดูอ่ะ
เปิด
走噻走噻，别跑了，别人多，一起拍人多好看一点。走一起走的，
<laughs>
就是，是吧？
เดี๋ยวไปใส่เพลงของเราได้
这个人老是
โอเค
全国第108条。
โอเค
随时开拓女生内心。
谢谢啊。
ตกใจหาเลยที่แท้ไม่ใช่เราก็ยังไม่อยากกลับ มาจาก ตกใจมากแล้วก็ไป กลัวเขาหลงทาง
มาแล้วรถอุทยาน รอบนี้ต้องมีคุณชาลีแน่นอน ฮัลโหลอยู่นี่เอง
前面左转去上个路เลย
ไป
ยังก็รู้เลย
รู้เลยว่าไง ไปโอเค
先等一下。
ถ่าย360องศาเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะแบบมีมอสเมิร์ดเขียวๆเนี่ยสวยมาก
เออนี่ไม่ไล่ดูแล้วเหรอ
ที่แค่ดูหน้ากล้องนี่ก็สวยแล้ว อ่ะทางนี้ กรุ๊ปเราอยู่ทางนี้ มาแล้วคันสุดท้ายมาแล้ว
โอเค อาจารย์ตรง อาจารย์ตรง
ไม่ทันแล้ว
เนี่ยมอสที่เกาะอยู่เงี้ยสวย
เนี่ยลายเดียวกับที่พื้นที่ วัดที่เบตเลย
สวยมาก โอเค
เลยค่ะรถแบตเตอรี่คนจะเยอะนะคะเดินก่อนนะคะ ทีมดูกลุ่มด้วยค่ะ
ผมไปไม่ถูก
พอสายหน่อยคนกันมาแน่นเลยอ่ะ
อืม
เราโชคดีเรามาเช้า
ผมว่าสายหน่อยดีกว่านะ
วิวน่าจะดีกว่า
วิวน่าจะดีกว่า
ไม่ใช่เราไปครับโอเคคันต่อไปเลยครับ ที่เหลือคันต่อไปครับ จะไปเจอกันจุดที่ลงรถเนี่ยครับ
ทีเดียว
พี่ฝากด้วยนะถ้ามีคนไทยหลงอยู่อะพี่
โอเค
ครับผม
ไม่ทันแล้วอีกคันนึง
ก็อีกสองคนครับ
สองคน
ไม่ทันละ
สองคนไป
ไปไปคันโน้นเลย
ข้างหลังข้างหลัง โดนจองแล้ว โดนจองกันแล้ว ได้อยู่ได้อยู่
ของเรามาคันนี้ค่ะ
ยังข้างหลังนะ
อยู่ครับอยู่ครับ
แล้วคนที่ตกไปนั่งข้างหน้า
เราก็ถ่าย เอา
นั่งถ่าย สี่ ทางนี้มีสี่ นี่ลงทางเดียวแล้วมั้งนะ